สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับ สามทิดชาแนลเถ่าแต่แขวเตียงนุ่มมาอีกแล้วครับผม ครับมื้อนี้กามาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าลุงยัดครับกับช่วงเช้าๆ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่แม่นครึ้มดอกพี่น้องมื้อเช้าก็ตกลงมาฟ้าห้องบึมบับบึมบับตั้งแต่ช่วงเช้ามืดครับตีห้าหกโมงก็ตกลงมาครับ ตกแห้งสลับคอยแต่ว่าตอนนี้หยุดแน่แล้วครับ จักเป็นยังไงฟ้าฝน น้ำก็จักสีลดระดับลงง่ายบ่ตกลงมาอยู่บ่เศร้าครับ ครับเช้านี้สามทิดกับภาพพี่พาน้องออกมาหน้าลุงยัดครับมื้อนี้สิพากันมาเตรียมอาหารใส่งานบุญบุญนี่แหละครับบุญเดือนสิบบุญข้าวสากนี่แหละ เพราะว่าอีกมื้อสองมื้อก็สิฮอดบุญแล้วเนาะครับก็เลยสิพากันเฝ้ามาเตรียมอาหารเตรียมอาหารสิงโตนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ ทีมงานก็กำลังเริ่มทยอยออกมาเพราะว่ามันฝนตกครับเจ้านายกับประเทศแต่เช้า ตอนนี้ฝนมันตกฝนหยุดแล้วก็เลย กำลังรอทีมงานให้มันมาครบกันก่อนครับจิตลาก็เลยว่าสิเฮ็ดแนวอยากแนวกินก่อนหิวข้าวพะนะ เมนูหยังทีละเอ้า
ทั้งอ้อมทั้งผัด
ทักทายพี่น้องเขาเนี่ย
ผัดกบ ครับ ผัดกบพริกแกง
เบิ่งดู จิลาพัดกบวัตถุดิบเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วกบก็กบนี่แหละครับกบของลุงยัดนี่แหละเราเลี้ยงในกระชังไว้นี่แหละกบเลี้ยงกบหยังนี่แหละนั่น
เกี่ยวชีวิตรอดได้ทำไดมึง
เอาให้จิลาเตรียมวัตถุดิบก่อนสามสิบก็สิไปเก็บผักเก็บหยังนี่เครื่องเขาก็ครบแล้วครับนี่เครื่องผัดเครื่องหยัง
เมียเพิ่นสิแจ้งจังไดจัง
ตอนแรกเพิ่นว่าสิปิ้งกินกับตำทั่วทีลาก็เลยยานมันบ่อิ่มกันมันหลายคนครับ
อันนี้เด้
เฮาสิกินข้าวเช้าซะก่อน
แม่ทัพสิ
ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้ว จังสิไปเฮ็ด จังสิไปเฮ็ดอาหารเตรียมอาหารใส่งานบุญเฮา
แม่ทัพต้อง
นี่ บรรยากาศก็ครึมๆที่ก้มกับพระท่านออกมาแล้วครับ สิพากันกินข้าวซะก่อนจังสิเฮ็ด เนื้อเฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวสามทิดเก็บกะเพราก่อนใบกะเพราไปผัด เผ็ดกบก่อน ก็อยู่นี่แหละอยู่เถียงหน้านี่แหละใบกะเพราก็ได้บ่อึด พืชผักสวนครัวเต็มอยู่ครับ บกต้นบกหุ่งแล้วลมมันงามหลาย พุ่น เอาเบิ้งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
นี่ก็เขาเพิ่นโยนให้นั่นน่ะ
เอาบัดนี้ลมลงแล้ว
บ่กินข้าวตัว
อาหารเฮา ลมลงแล้วครับกำลัง
ไป แม่ถุงหนึงแม่
ทำแหละ
มึงไปนอนอยู่พุ่นต้องรีบบอก
มาเฮาแยก กินส่วนมาแล้วเอามาข้างในแล้วครับเพราะว่ามันฝนตก เฮ็ดข้างนอกบ่ได้ ดินมันพื้นมันแฉะไปเหมือนเลยครับ ต้องเอามาพี่ เอามาพี่ครับเอามาแยกชิ้นอยู่นี่แล้วก็เฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่นี่เลยครับ เอามาแล้ว หนึ่งชิ้น เอามาแล้วสามขีดครับ ติดหลักกันมาซอยกัน นี่ครับ มื้อนี้สิเฮ็ดสิบใบเท่าเลยพี่น้อง เทียก้อนนั่นเก้าใบเท่ามื้อนี้เฮ็ดสิบใบเท่า มาเบิ่งกันว่ามันสิ ได้หลายได้น้อยซ้ำใด อันนั้นบ่ได้ซีเรียสครับมันสิแตกต่างกันซ้ำใดก็คือพ่อได้ไปใส่บุญใส่ท่านเนาะพี่น้องเนาะใส่ ห่อโพกห่อเขาใส่ข้าวสากเฮาพ่อได้ไปขั้นสม ใส่บุญข้าวสากเฮาบุญทางบุญก็กำลังชำแหละอยู่ ไปเบิ่งไก่บ่ได้ครับ พูด โอ้ตัวก้อนได้อุ้มตัวนี้ได้หามคือจังอันปากคือจังยุ่มยายุ่มยาเลยครับ
หมอยำครับ
<laughs> ไปไป
โอ้ยส่งตีนเถือกตัว
ไปครับไปไปฝุ่นฟ้าฝนกับมืดอยู่พี่น้อง ได้ยำไปเดี๋ยวนี้เอาเรือบอกพร้าวมายำมึงดู
มันหยาแม่
โคเล็ก แก้วเขาเด้
แก้หุ่นเนี่ย
มามา
แก้วถาเพียอยู่
นี่ครับกำลังแยกแยกขินอยู่แยกขินอยู่ มานี่ได้มาแล้ว ไอ้ หนังมะพร้าวว่าแม่นเอิกดอกหนังมะพร้าวเดี๋ยวไปหาแก้วกัน ที่ลาเอาบ่นี่กินดิบบ่ น้ำบ่ขาดจังได นี่แก้วเอาใส่ไว้นี่ก่อนพี่น้อง นี่แก้วนี่แก้วแต่ว่าบ่ทันได้ใส่เพียเด้ทันได้ใส่เพียใส่ดีครับ ตามทิศบ่มักปานใดใส่เพีย
ดีกันเลย ทั้งตัว
มามา จุให้เพิ่นบ้างแน่นี่
พูดไส้นะครับเนี่ยครับ
เปลี่ยนในแบบนะ
พูดเด้อนะครับผม ตะอูดบ้านเล่าหมู่แปดบ้านเลขที่ยี่สิบห้าบ้านเล่า
ว่าเหนียวเหนียวเหนียว <laughs> อ้ำ
หัวยายจอน
แน่นอนแน่นอน
หัวยายจอนจิต
บ่ละต้องหัวใจอยู่
มันต้องบอกรายละเอียดหมดแล้วเนาะ
ไปไปซอยเพิ่นก่อนซอยเพิ่นก่อน
เขารายงานตัว
นี่จุ
ไปร้องเพลงมุ่นเขาก็บอกหมดแล้วเนาะ
อันนี้สิเป็นไข่หาลำมัน มาจุไข่หาลำมันลองมึงก่อน
ข้างนี่
นี่ น้อยๆนี่ก็มาดีอยู่ตัว
อันนี้เนี่ยยี่นี่แม่มกินไหม
ลองมึงลองมึง
เจ้าเอาไปพุ่นนะ
เอาก็ไม่สองก่อน
เอาบีมาใส่ยังไงพอดีพี่น้อง มาแนวแก่ข้าวเขาก็มาแล้วบุ้ยตับกระดิ่งตับต่อตับปลาวะ
ออกเสื้อออกเสียงเฉยอยู่
นี่ละครับ
มาตะวันมาพี่มาพี่พี่พี่
อันนี้เพิ่นเอิ้นตับก็
เอาบดบดใส่แก้วเลยบ่เอาเอา
บ่ครับมันมันจอยคำ
<laughs>
เอายำครับผม
อ่ะแก่ข้าวแก่ข้าว แก่ข้าวแก่ข้าว
แซ่บจับ
อ้ำไปอ้ำไป
ทำแล้ว
อ้ำแล้วบ่
ทำอยู่ช่วยอยู่
พงแก้มตุนยุ่มยะยุ่มยะอยู่
ได้พันเดียวลาเอาซั่นดอก
นี่มาแล้วมาแล้วตับกับมาแล้วครับนี่ อันนี้ตับต่อตับย้อน มาแม่แต่เขียนมา เป็น พี่เตยเพิ่นจักบาทได้นี่
บ้านมัน
ที่ลาจะค้ำดู
มันจิ บอกกวาดบ่มาคือดอกกันบอกกวาดมาบ่ได้บอกยาก
แม่นบ่ เอาเอาเอา
แตนดูแล้ว
บ่ทันได้เอา ดีมาใส่ครับเอาซ่อนส่วนเลยเตะ
เมื่อมันเลิกเรียนมามันถามหาเราเองซั่นดอกว่า
ปาดโถ
อ๋อว่ามันผู้เฮ็ดเราแม่พะนะห้วย
มามา จูน้องกันพี่น้องจูน้องกันมันก็แซ่บย่ามนี่ล่ะกันเข้าไปในบ้านบ่แซ่บดอก
ท่านได้ฮอดมือมันนอซั่นดอก มันก็ทำเป็นให้ทำว่าซั่นดอก
เฮ้บ ทำจิตบ่ถนัดปานใด ไอ้ เนี่ยเกี่ยวข้าวบ่ทันได้ถึง
มันวัฒนธรรมเลยมันตอนน้อยโหดว่าซั่น
อ่าดินดุบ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 เลย มา มาใกล้สีนี่แล้ว
เฮ็ดเงียบๆอยู่เออขามัน
ไอ้ แยกชิ้นออกจากขาเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ ผักชีริ้วสามสิบกีบ อันนี้ก็คู่กันแท้ไงครับนี่คุณ
เอาเป็นขาจักไปหลุดอย่างนี้ซั่นดอกมันมาเอาออกยากแท้
คุณ คุณคุณ นี่ก็ดอกจอกต่อกันครับ เวลากำลังขามาคาเมน
แนมหนาไว้เด้อคุณเด้อเสียเขียวเด้อเนี่ยแนมหนาไว้
เอาห้อมแล้วห้อมแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้วย่างเครื่องในครับเนื้ออีกบ่หลาย กองละหนึ่งใบเทาครับเฮ็ดสิบกองครับ มื้อนี้เฮ็ดสิบกอง นี่ครับเฮ็ดสิบกอง ก็ได้ปั่นกันไปใส่บุญครับเดี๋ยวสามทิศขอปั่นเนื้อซอยเพิ่นกันใกล้ที่แล้วแล้วครับ หมดแล้วครับเหลือแต่เครื่องใน สองสามเที่ยวกันหมดแล้ว มาเอาวันนี้มาเอา
เอาเอา
เดิน
นี่ครับทิศลากำลังเฮ็ดอยู่
เอาของนัดมันต้องเอาตาได้เอาไว้นี่นี่เลย
เพียอยู่พี่เพียอยู่พี่จังไม่หยิบเอาเลยครับเอาไปใส่กล่อง นี่ครับหนึ่งใบเทาหนึ่งใบเทาครับ หนึ่งใบเทาหนึ่งใบเทา
มาเรียมาเรีย
เครื่องใน
ถ้าอีกว่าปลาเป็นไง
ไอ้ดอกจอก
หมดอยู่แล้วเทั้งหนัง
คันแท่หน้า อาคิริวอยู่หุ่น
ไปอย่างนอน
เอาหอดย่ำ อันนี้กันแล้วจะญาติกันเด้อทีลาเด้อให้ผู้เพิ่น บ่ปั่นเอาก้อนเจ้าของเป็นคนปั่นนะอย่าเฝ้าเอาเป็นคนหั่นคนซ้อยนั่น
ขี่มันจะเสียได้
อุ้ยเพีย
ตัวใส่รอนมา
หนึ่งใบเทาได้หนึ่งตะกร้าครับหนึ่งกระตายไงเลย
เอานั่นไปยัง อูติเออเออ
คุณ อันนี้ก็เต็มครับ
ยันว่าหมู่บ่ได้
เป็นในเที่ยวนี่
เตา
เป็นในเที่ยวนี่
เกี่ยแมว
คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าบ่โอ้เพียดิผู้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพียปั่นกันเถอะ
มันจะคือเครื่องบินตายมันจะวู้ไปคุ้มค่าคุ้มค่า
เดี๋ยวเดี๋ยว มาเอาเพียเด้อมาเอาเพียมาหยิบเอาครับ
ดีดิถุงนึง
โอ้เดี๋ยวผู้ละตา
เอาต้องแยก
บุญเขาสากครับ เตรียมอาหารใส่บุญเข้าสากใส่งานบุญครับอันนี้ก็สิเฮ็ดแนวกินมานี่
ใส่กัน
เฮ็ดแนวกินกับทีมงานนี่แหละ
บ่เรียกท่านเอามาเรียกขวดนึงนี่เด้อ
อันนี้ย่างย่าง ย่างแล้วนี่เฮ็ดแนวกินครับ ฝนกระลิ่นมาอีกแล้วฝนกระลิ่นมาอีกแล้ว
ผู้เดียวมาเอาหลายตาแท้
ไอ้เนี่ยได้ตรงเนี้ยได้
ค่ารถคาร่าเด้อค่ารถคาร่าเด้
เห็นบ่
สิได้พาลูกไปหาหมอได้เดี๋ยวนี้
แน่
ขอนแก่นพุ่น
บอลแล้วแล้วมันหนีไปนี่มันโอ้
บ่มีแห้ง
เท้าคู่พยนต์เท้าคู่
อันนี้เพิ่นมาแบ่งมาชำแหละอีกกองละ
สองร้อยห้าสิบ
สองใบแดงกับหนึ่งใบฟ้านะครับนี่ครับ สี่กองครับจากหนึ่งใบเท่ามาแยกออกเป็น สี่กองครับ นี่ประมาณนี้ครับสิประมาณนี้
เป็นที่กองแล้วก็
สองใบแดงกับหนึ่งใบฟ้าครับนี่ต่อกองต่อกองนี่ครับเพิ่นมาแยกออกอีก พอได้แบ่งกันปันกัน
เสียวเตี้ย
ของส่วนของที่ลานสิห้ากองครับ ห้ากองใบแดง
สองสอง สองใบแดง
อ๋อสองใบแดงครับสองใบแดงเฮ็ดสองใบแดง
ผมไม่เห็นหมาอยู่พุ่น
เป็นห้ากองพอดี ก็สิร่วมเป็นหนึ่งใบใบเท่าพอดีครับ
หอมนี่ ไปแล้วอันที่ลงไปหันว่ามันเป็น
ฝนกระลิ่นดีเหลือเกินที่ภาพยนตร์ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ผู้ใดพระท่านใดก็มาเอา สิบกองสิบกอง ผู้เอาไปแล้วก็เอาไปสามทิศเก่าแล้วครับ ฝนกระลิ่นดีลิ่นดี ไปพอได้ ปั่นกันแบ่งกันไป ใส่บุญครับทั้งพี่เอาไป สองกอง
สองสอง
ครับอีกบ้านหนึ่งบ้าน พ่อลุงยัดบ้านลุงยัด น้องชายลุงยัดครับเพิ่นเอาไปนี่ ไปไป
โอเคครับ
สายแล้วสายแล้ว ที่ลาคือนางมลุกแต่เนาะ
ผมมาปั่นสิ้นผมตะบัน
ลุกได้ลุกบ่ขึ้น
หืม
เราได้นั่งแล้วเรานั่งเราสิลุก
ผู้ใดสิปั่นอยู่นี่แบ่งอยู่นี่ก็แบ่งเลยครับ แต่ว่าสามที่เสียวเขาบ้านไปแบ่งในบ้านพุ่นละ เพราะว่าบ่ได้บ่ได้แบ่งหลายเจ้าครับแบ่งครับพี่สาว หนึ่งใบเท่า ต่อกองเฮ็ด สิบกองสิบใบเท่าครับ ฝนตกฝนลงเฮ็ดยาก ไปพี่น้องไปไปนี่สามทิศก็เสียว เราอยากน้องกินเขาบ้านซะก่อนมันสิสวยสิสายครับใกล้สิเที่ยงแล้วใส่เวลาเฮ็ดโดนเติบฝนก็ตก นี่ครับพาพี่พาน้องมาเตรียมอาหารใส่งานบุญ มาเฮ็ดเนื้อเฮ็ดไข่พอได้ไปใส่บุญข้าวสากครับมือวันที่เจ็ดนี่ครับมือนี้กับวันที่ ห้าแล้วนะครับวันที่ห้ากันยายนแล้ววันที่เจ็ดนี่ก็เป็นบุญแล้วครับบุญข้าวสาก บุญเดือนสิบครับ ไปพี่น้องวันนี้เข้าบ้านซะก่อนเอาเนื้อเอาไข่เข้าไปแบกไปปั่นก่อนครับ เอาครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้สำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ